คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเกามาเชียร์ก็จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ตามต่ออ่าขอโชคขอลาภกับแนวทางเลขของแม่ชีวันเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าแม่ เอฟ ซี ขอนแก่นนี่ครับผมครับงวดบางหันแม่กะ ว่าย้ำหนักย้ำหนาครับผมว่าจังไดหากะมาครับผมกับแม่ก็ว่าหามาหามาบนครับผมกะ มาอีหลีเนาะพี่น้องเนาะไปลักลอยแต่ว่าเลขสามตัวแม่จับให้มีหนึ่ง หาเก้ากับหาเจ็ดเก้าครับผมกับ เขาเลขเด่นนะครับผมเนาะสำหรับอ่าแม่ชีวันครับผม สำหรับงวดวันที่หนึ่งกันยายนเดี๋ยวไปรับชมน้ำกันเด้อครับผมไปอ่า รับชมรับฟังแนวทางเลขของแม่ว่า ตัวใดจะมาเนาะพี่น้องเนาะปกติแม่ว่าตัวใดมาก็บ่ค่อยพลาดเด้อครับผมก็มาตามที่แม่อ่า ได้มาอีหลีครับผมเนาะงวดวันหันก็หาครับผม งวดวันที่หนึ่งกันยายนเดี๋ยวไปรับชมกันก่อนสิเบิ่งแนวทางตัวเลขของแม่ชีวันลูกหลานเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณแม่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานเก่ามาเชียร์ครับผมส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับเช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์นี่เด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขของแม่กันเลยครับ ลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีแม่ชีวันครับผม
ค่ะ
ครับแม่
ค่ะสาธุลูก
ครับ ตอนนี้แม่อยู่ อยู่บ้านหรืออยู่วัดกับแม่ครับผม
แม่อยู่วัดค่ะ
ครับ
ไอ้หลวงพ่อให้มาอยู่วัด
อ๋อ
เออมาซอยวัดซอยว่าแน่ซั่นว่านะ
ครับ
ว่าเพิ่นถือเลขนำแม่หลายเนาะผู้ใดก็
ครับผม
ผู้ใดก็เออ เพิ่นก็อยากให้มาอยู่วัดเขาได้มาซอยเพิ่นนี่ยังประมาณจังซี่ล่ะเนาะ
อ๋อ ครับ เป็นเป็น
<laughs> ให้เขาเพิ่นบ่ถือ
เป็นวัดป่าบ่แม่
ค่ะ
วัดป่าบ่ครับผม
วัดบ้านค่ะลูกวัดบ้านค่ะก็บ่ไกลบ้านดอก
โอ้วัดบ้าน ครับ
ค่ะ บัดพระเอิ้นเลยล่ะเออแม่ก็ปฏิบัติอยู่ข้างวัดนี่ล่ะแต่แต่ว่าเพิ่นหั่นอยากให้มาอยู่ในวัดเลยว่า
อ๋อ ครับ
เออค่ะเพิ่นก็เห็น เห็นว่าแม่นี่เป็นคนปฏิบัตินะนะ
อ๋อ ครับ
ค่ะเพิ่นก็อยากให้มาอยู่เพียงโอ้โหดี ดี
มา มาได้โดนแล้วบ่ครับแม่
ได้อ่าได้ได้พระหนึ่งนี่ล่ะลูก
ครับ ได้ศีลหนึ่ง
พระ เออได้ศีลได้พระหนึ่งเนี่ยได้วันพระพอดีละเจ็ดมื้อ
ครับผม
ค่ะมามือมือวันพระนี่ก็ฮอดมือวันพระอีกแล้ว คือแม่จะมาอยู่วันพระนั่นแม่อยากฮู้มันเป็นจังได๋ใช่ไหม
ครับ <laughs> มา มาวันพระเลยบ่ครับผม
มาวันพระแล้ว
ครับ
ขนาดสิไปยังก็มื้อนี้บ่แม่อยากไปมื้อนี้อยากไปนอนเมืองซั่น เป็นยังไง
<laughs> ครับ รับดีป่ะล่ะครับผม
ค่ะ
<laughs> ขึ้นแรกเป็นไงครับผม <laughs> เนี่ย
คืนแรกน่ะคืนแรกบ่เป็นหยัง
อ๋อครับผม
คืนที่สองคืนที่สองคืนที่สามมาเผอิญเขามาเผาศพอยู่นี่พอดี
ครับ
แต่มาเผาศพแม่ก็ติดเนาะติดเมรุเลย
อ๋อ
คือแม่เออมาติดเมรุเลย อันบัดนี้เพิ่นได้ก็ว่าสิอยู่ได้บ่เขาเขาคือเขาไปชุมกันหมู่บ้านเขามาไปชุมกันหมู่ หลวงพ่อว่าแม่ชีสิมาอยู่วัดเด้อซั่น สิให้แม่ชีมาอยู่วัดว่าซั่น
ครับ
อันชาวบ้านว่าใดเขาก็เห็นดีนำหมดโอ้ยบ่ว่าเดี๋ยวแต่แม่เพิ่นอยู่ได้ซั่นสิอยู่ได้บ่ล่ะแม่เว้ยผู้ใดอยู่ได้เด้นั่นว่าซั่นนั่นล่ะแม่มาสนอกพาแม่ไปในไปมื้อนี้เด้อ
ครับ <laughs>
แม่ก็เลยมาเลยก็บ่มีหยังนี่ล่ะ อ่าฮะก็สองมื้อเท่านั้นล่ะที่ที่โดนที่โดนสองมื้อ
อ๋อ ครับ
เอ่อค่ะ ตั้งแต่ตีสองตื่นขึ้นมาตีสองนั่นล่ะบ่ได้นอนฮอดตีสี่กักเลย
โอ้โหนอน
ตีสี่แต่แม่ก็เลยลุกมาปฏิบัติธรรมลุกมา อ่าสวดมนต์ทำวัดเช้า
ครับ
แม่ก็เลยว่าอันแม่กวนกันยังขึ้นเถอะเนี่ยเป็นนี่ยังก็ไม่ได้หายขึ้นนะมิดซี่
ครับผม
บ่มีเสียงยังอีกเลยมิด กระทั่ง
อ๋อ
กระทั่งปันนี้แหละมิดซีนี้
ครับ
ค่ะ
แล้ว
ก็บ่อยากแม่พ่อแม่อยู่กับเทพนะแม่เลยบ่อยากนี่ยังนะ
ครับ
ก็เพิ่นสาแม่อยู่ แม่แม่บ่อยากเพราะว่าแม่อยู่กับเพิ่น บ่มีอันใดเหนือเพิ่นใดหรอก
ครับแม่มื้อนี้ลูกกลับมาอ่า
ค่ะ
ขอโชคขอลาภขอแนวทางคือเก่าครับแม่
โอ้ฝนตกแน่
เพื่อแม่ ฝันดี
อ่า อันเลขนั้นลูก
ครับผม
เลขเนี่ยเอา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 ไว้ไว้เนาะลูกเนาะฝนตกเนาะ
ครับผม
ไอ้ข้างบนน่ะมันจะมี มันจะมีห้าเจ็ดหกเก้าหนึ่งห้าเท่านั้นเด้อข้างบน
ห้าเจ็ดหกเก้าหนึ่งห้า
ค่ะ อ่าบานที่นี่ เลขมันมาหนึ่ง เลขมาหนึ่งบานที่นี่เลขมันได้สี่แล้วเลขมันได้สี่แม่ยันเป็นสี่หนึ่ง แม่ยันไม่ซื้อแต่แม่ซื้ออันนั้นนั่นเจ็ดหนึ่งลงมาเด้อลูกแม่ซื้อเจ็ดหนึ่งลงมา
โอ้แบบว่าหลุดอันตึงไล่หนึ่งลงมาดิครับผม
เจ็ดหนึ่งลงมาเลยค่ะแม่ซื้อเจ็ดหนึ่งลงมาเลย
เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่ง
เห็นไหม
สี่หนึ่ง
ค่ะ
ครับ
บางหันที่แรกๆแม่ลูกแม่สิว่าให้ฟังเด้อเพิ่นขึ้นโทรเพิ่นขึ้นให้น่ะ เพิ่นขึ้นให้หนึ่งแปดสามหนึ่งแปดสามที่แรกแม่ว่าให้มาเด้บ่ได้คิดว่าสิจะมาอยู่วัดไหม
ครับ
บ่ได้แตกออกแตกออกมุนหมดเลยนะ แตกออกเขาจะให้แล้วแตกออกเลยแม่ก็เลยลืมไปเลย ก็เลยลืมไปเลย
อ๋อครับผม เสียดายเนาะแม่เนาะ
เออ แต่บัดที่นี่ บัดที่นี่เลขออกแล้วมีเขาไม่คิดได้ แม่เขาไม่คิดได้เออไม่ใช่ไร
อ๋อ
อันมัน อันพอจะออกแล้วคนเคยเป็นเนาะ
ครับ
ว่าเต้นจุดแล้วแตกกันเนาะมันแม่นกันนะ แต่แม่ก็ต้องขอมาขอก็มาคิดได้ไหม
ครับ
ว่าตายเสียดายยังว่าแต่ว่าขอคนไหม
ครับจุด
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นขึ้นให้แต่ว่ามื้อสิเป็นวันพระแต่แม่นพระที่แล้วแม่ขอได้หนึ่งหนึ่งสองได้ละ ได้หนึ่งหนึ่งสองเลขมาต่ำได้หรอ
อ่าแม่จุดธูปได้หนึ่งหนึ่งสองเลยครับผม
ค่ะได้หนึ่งหนึ่งสองค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นแม่สิจุดไม้อยู่ขอมือสุดท้ายนะมื้ออื่น
ครับ
แต่เป็นมือสุดท้าย
อันเห็นแบบแม่บอกว่างวดว่างหันกะจังได้หาก็มางวดนี้นี่ตัวใดที่ว่าเด่นๆครับผม
เดี๋ยวนี้ก็มีแต่สี่หนึ่งนั่นแหละ
อ๋อสี่หนึ่ง
เออแต่มาหนึ่งมาหนึ่งนี่แม่ก็เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์คุณละไว้หนึ่ง
มาหนึ่ง หนึ่งมาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
เออเออหนึ่งมาร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
บัดที่นี่อันแม่ก็บ่ฮู้สิเป็นลางเป็นบนเนาะลุงเนาะ
ครับผม
แต่เป็นงานทั้งหมดถ้ามันมาแบบนี้ถ้าบนเนี่ยมันจะเป็นหกเก้า มันจะเป็นหกเก้าวันนี้กับหนึ่งหากับหาเจ็ดถ้ามันมาแบบนี้ได้นะ
ครับ
เลขบนน่ะ ค่ะ แต่ว่าเลขหนึ่งนี่สิอยู่หลักบนหรือหลักล่างแม่ก็บ่ฮู้เนาะลุงเนาะแต่ว่ามาหนึ่งกันนะเนาะ
ครับผม ครับหนึ่งมาแล้วครับผม
ค่ะ
เอา
หนึ่งนั่นแหละหนึ่งหนึ่งสองแล้วขึ้นได้แม่ก็สองหนึ่งหนึ่ง
เสียง เสียงฝนตกแห้งเนาะแม่เนาะ
สองหนึ่ง ค่ะคนตรงแห้งๆลงละไอ้เดี๋ยวเม็ดเดี๋ยวค่อยโทรมาหาเม็ดไม่มือวันนั้นเลยวันพระเดี๋ยวหนึ่งเดือนเพื่อ
ครับแม่
ค่ะความฝันอีก
ครับ
ค่ะ
ถามความฝันอีก ครับสำหรับอ่า
ค่ะ
อ่าคลิปนี้ลูกก็สินำแนวทางนี้ไปให้ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ได้พิจารณาเบิ่งครับผม ครับไป
ค่ะค่ะอาสาธุนะลุงเนาะ
ครับแม่ครับ ลูกก็สิรบกวนแม่ส่ำนี้เด้อครับผม
ค่ะสาธุ
ครับ สวัสดีครับผม เอาครับพี่น้องครับผม แม่ก็ ให้ตัวเด่นมากนะพี่น้องเนาะก็คือว่าหนึ่งครับผมงวดว่างหันก็ห้า แต่ว่าหนึ่งแม่ก็ บ่มั่นใจว่าจะไปบนหรือล่างครับผม แต่ว่าต้องมีหนึ่ง แม่ก็ อ่าจับเลขให้ เป็นเลขสองตัวนะพี่น้องเนาะ ก็มีอยู่สามหางที่แม่มั่นใจก็คือห้าเจ็ดหกเก้ากับหนึ่งห้าครับผม แต่ว่าถ้าเป็นเลขหนึ่งมาแม่ก็ อยากให้ รูดหนึ่งครับพี่น้องเนาะตั้งแต่เจ็ดหนึ่งลงมาครับพี่น้องเจ็ดหนึ่งหกหนึ่ง ห้าหนึ่งสี่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะที่แม่ก็ อ่ามักคือกันครับผม แล้วก็เลขธูปก็ ตั้งแต่แม่จุด มีล่าสุดก็มีจุดครั้งหนึ่งนะครับผมได้มาหนึ่งหนึ่งสองนะพี่น้องเนาะครับ เอาลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมจังใดเดี๋ยว อ่าสินหนาครับผมเดี๋ยวแอดมินก็มาแชร์จะตามให้พี่น้องอีกครั้งหนึ่งกับแม่ชีวันเด้อครับผม ท้ายคลิปนี้แอดมินก็มาแชร์กับ อ่าขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ถูกหวยและเงินไปนำกันงวดวันที่ หนึ่งกันยายนหกสิบห้าสุขุสุขคนครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ